ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Katsuoji Temple ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีมิโนะคายาโนะแล้วก็กำลังจะต่อบัตรไปนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกับนาย นายพาเที่ยว แต่นายก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
8やな。
วันนี้เขาว่าฝนจะตกก็เลยต้องพกร่มมาด้วย ไม่แน่ใจว่าวันนี้คนจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูนะแต่ว่าตอนนี้ง่วงมากเลย เราก็จะมาขึ้นรถที่แพลตฟอร์ม B นะคะ เอ้ยไม่ใช่ แพลตฟอร์ม 8
うーん。
โอเค เชื่อโทษ นี่ IC card ขึ้นรถนะคะ โอเค
A few moments later.
เรานั่งรถบัสมาถึงที่คาสึโอจิ นั่งรถบัสมาถึงที่ Katsuoji Temple แล้ว แล้วก็ตอนนี้ฝนตก ฝนตกแล้วก็มีหมอกเบาๆ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็คือมีคนเดียวคือมีนายฉันเองจ้ะ นี่นะคะ เราต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้คนละ 500 เยน แล้วเขาก็จะให้ใบแบบนี้มา เพื่อที่จะมาเอามาปั๊มตามจุดต่างๆ
私、いいですか？
うん、あんまり良くないな。
<laughs> よくない。
あんまり良くないな。
はい。
すごく悪いことはありませんが、
うん。
思う通りには
うん。
いかないことがあります。
行かないこと。
思う通りにはならないことがあります。
うん。
で、どこや。無理に
うん。
それを何とかしようとせずに、
うん。
よく考えながら
うん。
周りを見ましょう。
ああ、綺麗綺麗。
ไกโดเคียวโนไกโด
ああ、綺麗じゃん。
โอ้ต้นไม้เริ่มเป็นสีแดงแล้วนิดนึง ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะคะ แล้วก็ที่วัดนี้ก็คือจะมีตุ๊กตาดารุมะวางอยู่เยอะแยะมากมายแบบนี้ นี่นะคะ จุดสแตมป์จุดแรก
これは何？あ、さっきのハガキにスタンプすんのか。
ไฮโซ
ああ、そうですか。
นี่ต้องเอาอันนี้มาสแตมป์นะ
そうですか。
มาจ้า เราจะพาทำนะ นี่
こういうことね。
อันนี้แบบที่หนึ่ง
数え年25歳にしてここに祈願し立て祭るは厄除け開運のために一つ。東映祈願書は大阪。
เดินขึ้นบันไดอีกแล้ว โอ้ เหนื่อย ลายหอย เราจะมาสแตมป์จุดที่2กันนะคะ แช่แดงแป๊บนึงนะ
Eso para que cualquiera lo haga.
อุ๊ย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 เดี๋ยวนะ เกือบไปแล้ว ว้าว สุดท้าย
Меня почему-то не было.